เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาอยู่กับผม Tonklacyber กาชาไลฟ์แอนด์เกมกับเกม Bad North อีกเช่นเคยนะฮะ ก็นะ หลังจากที่มัวแต่ยุ่งเกี่ยวกับการสอบนะ ก็ใกล้หมดแล้วแหละนะครับ เหลือสอบปลายภาค โอเค เดี๋ยวผมมา cast เกมก่อน เดี๋ยวคอยไปอ่านหนังสือเนาะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมมาดูที่อัปเกรดก่อนครับ ไหนดูซิ รู้สึกว่า commander ทุกคนเนี่ยจะยังมีหน้าที่เป็นของตัวเองดีนะฮะ อ่ะ คนนี้ Heavy Weapon ใช่ไหม จาก อี พี ที่แล้ว ก็คือจะสามารถโต้กับศัตรูได้ทำให้ศัตรูกระเด็นไกลกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ stun ศัตรูได้ครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้เล่นหอกเลยแล้วกันนะ เพราะว่าหอกเนี่ยเขาสามารถจัดการศัตรูได้เนาะ มา โอเค ผมจะแบ่งเป็นสองทีมนะครับ ทีมหนึ่งจัดการเกาะหนึ่ง อีกทีมหนึ่งจัดการอีกเกาะหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ next turn อ่า ผมจะไปที่เกาะเฟสลาก่อนนะฮะ เฟสลานะฮะ แบ่งเป็นสองทีม จะได้มีตังค์เยอะๆ อ่า เกาะนี้เล็กนิดเดียวครับ เพราะฉะนั้นพอรับมือได้ครับ เคลียร์ออกไป ธนูอย่างเดียวผมว่าไม่ต้องใช้ธนูหรอกนะครับ ใช้แค่หอกอย่างเดียวก็พอนะฮะ แต่ก็เอามากันเหนียวไว้นะครับ ส่วนธนูก็อย่าเพิ่งเลย เก็บไว้ เอ้ย เดี๋ยวคิดก่อน เพราะว่าเอาธนูมาด้วยก็ดีนะ เผื่อได้ใช้ มา ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ เอาธนูมาประดับไว้ครับ โอเค พร้อม มาแล้วครับ คงไม่ต้องทำอะไรเยอะ มาพลหอก อืม จะได้เดินเกมเร็วๆ มา พวกไวกิ้งเข้ามาอีกสิ โอ้โห มาละ โมบิเซนผมย้ายมาอยู่ตรงนี้ เอ้า มาละ ยิงให้มันโดนหน่อย อือหือ โดนละ โอเค สวย โอเค ถือว่ากันได้นะ มา ไม่โดน โอ้โห ต้องอัพเป็นเวลแม็กก่อนนะเนี่ย เฮ้ย ขึ้น โอ้ย ระวังระวัง โอเค ไม่ปลอด ไม่ปลอดภัยแล้ว มา ลุงนี้เอามาแค่หอก พลหอก ก็พอแล้วเนาะ ไม่ต้องเอามาเยอะ มา มา สู้เลย อืม <laughs> ดูจมน้ำไปเลยครับ โอเค เรียบร้อย ชนะครับ ป่ะ ต่อ เสร็จไปหนึ่งครับ มา อัปเกรดสักหน่อย ยุงบินผ่านผมไปหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน โอเค ส่วนก็มีอีก skill หนึ่งนะเนี่ย ก็คืออะไรอะ มีให้อัพ skill ด้วย แต่ผมจะยังไม่อัพแล้วกัน อย่าเพิ่งเลย โอเค เหลือเกาะ เหลือผู้บังคับบัญชาอีกสามคนครับ ผมจะไปที่เกาะชีฟไอเซลแล้วกันครับ รอบนี้รู้สึกว่าจะพอกันได้อยู่ระดับหนึ่งครับ โอ้โห คงไม่ต้องเอามาเยอะนะ มีแค่สองเอง ไป เคลียร์แล้วกัน ลองดู ผมจะลองมาคนเดียวดูนะครับ พลหอกช่วยแบก น่าจะไหวนะ พร้อมแล้ว หวังว่าจะกันอยู่นะ ถ้าไม่อยู่นี่โห คงต้องรีสตาร์ทใหม่ มา คือยุทธศาสตร์ผมอย่างนี้ครับ พอพวกนี้ขึ้นมาครับ พวกพลหอกนะครับ จะแทงพวกมันตกเหวลงไปครับ เออฮะ แจ๋ว โอเค ถือว่าใช้ได้นะ ผมเสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กลัวพวกมันมาเยอะไง แล้วแบบพลหอกเขาสู้ตอนนี้ไม่ได้ซะด้วยนะฮะ อาจจะต้องถอยทัพเลยนะฮะ มา อืม ระวัง เออ ใจเย็นใจเย็น โอเค เฮ้อ อุ่นใจขึ้นหน่อย มา ตรงนี้มีบ้านเยอะซะด้วยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่หลังเนี่ย <laughs> พวกมีโล่ก็แทงตกน้ำให้หมด อือหือ อืม อืม แทงไม่เข้าเลย ลงไป อือ Final Wave แล้ว แล้วลอกสุดท้าย โอเค ถือว่าดี เอ้ย ได้สามเกาะเลยนะครับ สุดยอด มา บุกเข้าไปเลย กันไว้ โอ้ เจ็ดเหรียญครับ สุดยอด เยี่ยม อืม มีสามเกาะให้ไปลุยนะ เพราะว่าเกาะนี้บ้านมันเยอะ จะยังไม่ลุยแล้วกัน เดี๋ยวผมเช็คเกาะก่อนแล้วกันนะ เฮสเทอร์ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ พอป้องกันได้ ป่ะ ลุย มา เป็นโบสถ์นะครับ เอาพลทหารไปวางระเบิดก่อน โอเค โอเค ทหารเราเหยียบระเบิดได้อุ่นใจหน่อย อยู่ดีๆไม่ให้เราเหยียบระเบิดฮะ อยู่ดีๆแบบทหารเราเหยียบระเบิดตายฮาแตกเลยนะเนี่ย มา เข้ามาเลยเจ้าศัตรู พลธนู มาทางนั้นเหยียบระเบิด ตูม เรียบร้อยครับ พลธนูโดนเก็บครับ มา แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เช็คความเรียบร้อยนิดนึง อยู่กับเพื่อนหนึ่งคนนะฮะ กลัว เพื่อนเขาชอบฟังเพลงฮะ กลัวเพลง เพลงมาติดในคลิปฮาแตกเลยนะ โอเค พอสู้ได้ครับ มาพลธนู มาฟันทิ้ง โอเค พอรับมือได้นะ ยุงบินผ่านหัวอีกแล้ว ไม่เป็นไร มาเข้ามาเลยพวกไวกิ้ง อาจจะไม่เป็นธรรมชาตินิดหนึ่งครับ เพราะช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปนาน อืม พวกเราต่อสู้เขา ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาข้างบน โอเคแป๊บนึงนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวก เพื่อนจะเข้ามาเล่นด้วยนะ <laughs> โอ้โห มีเปิดเพลงกวนด้วยนะ โอเค ผมจะพูดให้ดังแล้วกัน มา โอ้โห พวกไวกิ้งบุกมาอีกแล้ว โอ้โห รอบนี้ละลอกใหญ่แฮะ มา กันไว้พวกเรา สู้ เข้ามาเลย อืม โอ้โห โอ้โห พวกไวกิ้งมีรวมทัพด้วยนะครับ อืม ฉลาด แต่ก็สู้พลหอกเราไม่ได้หรอก นี่แน่ โอ้ ไวกิ้งไม่พอพาโล่มาเพิ่มครับ มา เอาระเบิดมาฝาก ขึ้น มีรวมพลนะครับ อืม เรียบร้อย มาพลหอกเข้ามา เอ้ย พวกถือโล่เข้ามา ผมมีหอก อือหือ มาพลทหาร พลทหารราบ ทำหน้าที่เก็บ เก็บกวาด อ่า ไม่ต้อง โดดหนีเลย <laughs> โดดหนีเลย โอเค แจ๋ว victory ครับ มา อ่า เป็น checkpoint ครับ สวย เรียบร้อยครับ อือฮึ ถือว่าดีมากนะครับ มา มาในส่วนของอัปเกรดกันดีกว่าครับ ผมจะอัปเกรดพลธนูก่อนครับ เพื่อที่จะยิงได้แม่นขึ้นนะ มา มาในส่วนของ Archer นะครับ แบบ Elite นะครับ โอเคครับ จะมีความแม่นสูงสุดนะครับ แล้วก็ยิงเร็วขึ้นและ damage ก็แรงขึ้นด้วย อัปเกรดซะ โอเค เรียบร้อยครับ มา next turn กันเลย เคลียร์เกาะหมดละ มา มาลุยเกาะลองเกนะครับ อืม ไม่ไว้วางใจศัตรูมากเท่าไหร่ครับ เก็บไว้ คนนี้ก็พก commander ที่มาได้สองครั้งแล้วกัน มา ลุย อืม พลธนู อัปเกรด max นะครับ อืม มีหมวกเหล็กนะครับ ธนูทองด้วย มา ยุงมัน เฮ้ย ไม่โดน โอเค มา พลหอกพร้อมครับ ลงมาข้างล่างมา พลธนู อ่า ยิงแม่นมากครับ โห ลุงนี้เอาพลธนูมาอย่างเดียวก็ได้นี่ มา ทางนี้ โอเค ตั้งการ์ดครับ อืม อืม เอาเข้าไป โอ้โห ไม่โดน เอื้อ โอเค แม่นครับ มาดูรอบๆ ไม่เจอครับ มา หาย อ่า ทางนี้ครับ มา เข้ามาเลย โอเค โดนครับ อือหือ แม่นมาก ยี่สิบบาท <laughs> พลธนูยี่สิบบาท โอ พี มาก โอเค แล้วลอกสุดท้าย มา อะไรเอ่ย โอ้โห แค่เนี้ย ลืมไปมีศัตรูประเภทเดียว โอเค มาสองลำเลย มา ยิงให้โดน อือหือ คุ้มมาก โอ้โห <laughs> คนต่อไปฝึกธนูดีกว่า เดี๋ยวดู skill ก่อน มา เรียบร้อยครับ ได้ตังค์เพิ่มมาหกเหรียญครับ มา เอ้ย ยุง อย่ากวนได้ปะจะอัดคลิปแป๊บหนึ่ง สักห้านาทีเราค่อยมาตบกันต่อ โอเค ต่อไปเป็น รอฟล็อก นะครับ มา โอ้ นี่เป็นเกาะใหญ่นะครับ มีทั้งพลทหารราบและธนู เดี๋ยวขอทำใจก่อน <laughs> ดูซิมีอะไรอัปเกรดได้บ้าง ไม่มีนะครับ ยังไม่มี ก็มี skill นิดหน่อยครับ เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่ง มา ไปรอบล็อก โอเค คงเอาไปหมดเลยแหละครับ รอบนี้ มา แบ่งเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งแรกกันตรงนี้ เอ้ย ฝั่งนี้ยืนอยู่บนนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมานี่ พลหอก โอ้ รอบนี้มาเป็น ระวัง พลธนูมาก่อนครับ ให้มันยิงพลโล่ เอ้ย พลทหารราบให้ ให้โดนครับ โอเค ล่อเป้า โดนเรียบร้อยครับ ตบยุง <laughs> โอเค มา เอาเลย พลทหารราบ จัดการ โอเค เรียบร้อยฮะ ส่วนทางนี้มีอะไร โอ้โห พลธนูเป็นกระจุกเลยมา มานี่ ชอบเล่นธนูนักใช่ไหม ขึ้นฝั่งนี้ครับ ดูสถานการณ์ ดูซิว่าพวกเขาจะขึ้นมาเปล่า เหยียบระเบิด ถอย โอเค โดนระเบิดสตันครับ เรียบร้อย ส่วนทางนี้มีอะไรอีกพลธนูอีก มา เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่พลธนู นี่เป็นพลทหาร เอ้ยพลไวกิ้งทำไม เอ้ยพวกไวกิ้ง เอาใหม่ละ ถ้าพวกเดียวกันเราจะเรียกพล แต่ถ้าพวกศัตรูผมจะเรียกว่าพวกแล้วกัน มา สามทิศทาง พวกไวกิ้งทหารราบมา เอ้ย พวกไวกิ้งธรรมดามาครับ โอเค ต้องตั้งชื่อมันละ มา อ่า พลหอกจัดการ โอเค เฮ้ย มันเผาบ้านเผาเมืองแล้ว ไปไหน เอาละ ทุกคนตั้งสติ พวกไวกิ้งมาแล้วลอกใหญ่เลย พลทหารเตรียมพร้อม ถ้าจะให้ดีเอาหอกแทงตอนอยู่บนเรือได้เลยนะ มา อืม อืม เรียบร้อย มา อีก โห สองฝั่งเลยเหรอ มา ทางนี้มาจุดเดียว พอกันได้อยู่ โอเค ต้องช่วยกันละ ระวัง เอ้ย มันเผาบ้านเผาเมืองเราอีกแล้ว มา มันมาทางนี้ เฮ้ย อย่าเผาบ้านเผาเมือง พลหอกถอย อืม สีแดงเลย อือ โอ้ย รอดไป เจ็ดเหรียญ เรียบร้อยครับ ไปต่อ โอเค มีสามเกาะให้ไปต่อครับ next turn อ่า มีผู้บังคับบัญชาใหม่สองจุดครับ ผมว่าผมจะไปเกาะนี้ก่อน ซูเดอรี่ ซูเดอเล่ ไป เกาะนี้มีผู้บังคับบัญชาคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอามาทุกคน ผมจะเอามาแค่พลธนูเก็บไว้นะครับ เอามาแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องเอามาเยอะ ยุงอีกตัวหนึ่ง ช่างมัน ไป ลุย พร้อม มีทางขึ้นทางเดียวพลหอกประจำการไว้ มา ส่วนผู้บังคับบัญชาคนใหม่ก็ อยู่ข้างบนนี่แหละ ดูผลงานพวกเรานะครับ มา อืม มาสองจุดเลย ผมว่านะ ขึ้นไปดีกว่า เพราะว่า พวกไวกิ้งถือโล่เนี่ย มันแพ้ทางพวกหอกนะครับ ถ้าที่ผมสังเกตมา เข้ามา อืม เขี่ยลงทะเลไปแล้วครับ เป็นไรไป กลัวเหรอ อะไรเนี่ย how to edit find out how to make production how quality video อะไรกันเนี่ย ปิดเน็ตแล้วยังมาอีก เข้ามาสิ อืม เขี่ยลงไป อือ โอ้ มาเป็นกองทัพเลย เป็นไรไป กลัวนี่ มา กาครับ อืม โดนเขี่ยตกทะเลไปแล้ว อืม พอรับมือได้นะเนี่ย พวกไวกิ้งรอ พวกไวกิ้งถือโล่รอพวกไวกิ้งบุกก่อนครับ อืม กลัวครับ <laughs> รัวมาก โอเค เฮ้ย พลธนูมาครับ ตั้งการ์ด ตรงนี้ พลธนูอยู่นู่นนี่ พวกหอก พลหอกไปนู่น พลทหารราบตั้งรับพวกธนู พวกธนูมันร้ายครับ มันหลอย มาวางระเบิดเลยแล้วกัน อย่าเพิ่ง ขยับ วางระเบิด ไปละจ้า อยู่ตรงนี้ อืม ระเบิดเรียบร้อยครับ โอเค รู้เรื่องครับ ขึ้นไปข้างบนครับ ไปแล้ว ขึ้นทันไหม ขึ้นทันไหม โอเค ทันครับ มาพวกไวกิ้ง เอ้ย พล <laughs> พวกพลหอกมานี่ เพราะว่าพวกไวกิ้ง เอ้ย พวกไวกิ้งถือโล่กำลังขึ้นมาครับ มา เข้ามาเลย <laughs> ล่วง <laughs> ล่วงรัวๆ โดนถีบตกทะเลไปแล้วครับ อืม ลงไป โอเค เราได้ผู้บัญชาการคนใหม่มานะครับ ไหนดูสิ เจตต้าครับ เป็นคนธรรมดาทั่วไป โอเค มีคนเล่นเยอะขึ้นหน่อย มา ต่อครับ มาดูซิ อัปเกรดกันหน่อยสิ ผมว่าจะยังไม่อัปเกรดใครมากนะครับ มา ไหนดูซิผมอัพ ผมจะลองอัปเกรดพลทหารราบดูนะครับ มาดูทักษะเขาหน่อย มา พลทหารราบ ถ้าอัปเกรดเป็นเลเวล max นะครับ เขาจะเป็นพลทหารที่อึดที่สุดครับ มีความแข็งแรงและเกราะเพิ่มขึ้นไหนดูซิ อัพไว้เลยครับ มา มีผู้บัญชาการเหลือสามคนครับ ไปเกาะซัมเมอร์ไอโซกันเลยครับ โอเค โห เป็นเกาะใช้ได้นะเนี่ย ป่ะ ลุยเลยครับ บ้านของกาเรตนะครับ กาเรตก็ไหนๆก็มาแล้วครับ อยู่ข้างบนนี่แหละ โอเค อืม เป็นทางขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เอามาอยู่ข้างบนนี่แหละ พวกพลหอก จะสู้ไหวไหมเนี่ย ไม่มีพวกทหารราบซะด้วยสิ แย่ละ ผมว่านะ จะให้พวกหอกเนี่ย เป็นตัวป้องกันไปก่อนนะ อืม เดี๋ยวผมจะสอนทริคให้นะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ ผมจะให้พลหอกเป็นตัวล่อนะครับ เพื่อที่พลธนูมันจะได้ยิงโดนตัวหอก พอยิงโดนตัวหอกเสร็จนะครับ ผมก็จะ เอ่อ ให้พลธนูเก็บงานนะครับ โอเค ตอนนี้พวกถือโล่ขึ้นมาแล้วครับ ถอย ยุ่งอีกแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ระวังด้วย ช่วงนี้ฝนตก ตอนนี้ก็หายตกแล้ว มา โอ้โห พลธนูทำดีมากครับ เอ้ย ลืมดู อ่า โดนถีบตกลงไปเลย โอเค โอ้ย เกือบแล้ว ลืมดูไปได้ไง มา มาอยู่ข้างล่างดีกว่า มัวแต่คิดถึงข้างบน ลืมไปมีบ้านข้างล่างด้วย โอเค ดีมาก ทำดีมาก พลธนูอีกแล้วครับ เราจะให้พลหอกเป็นตัวกำบังนะครับ ระวัง ยิงให้โดนนะ โอ้โห มา ตอนนี้พลหอกของโลน่าเหลือสี่คนครับ กดปุ่มสีเขียวตรงนี้ครับ คือการ replenish ครับ หาคนเพิ่มนั่นเอง เอาพลทหารไปพักฟื้นก่อน replenish โอเค กลับไป เข้าไปซะ แล้วเราก็รอครับ รอให้ขีดตรงนี้มันเต็มครับ ไหน อ๋อ มาเพิ่มแล้ว ใกล้เต็มแล้วครับ และพลทหาร ก็จะกลับมาเต็มนะครับ เป็นทริค เป็นทักษะเลยแหละ สิ่งจำเป็น ต้องใช้ ยิง โอ้โห พลทหารยี่สิบบาท โอ้ มาพลธนูรับมือตรงนี้มา ยิงทางนี้ก่อน ยิงทางนี้ให้ตายเร็วๆ อือหือ ระวัง มา มาช่วยทางนี้ เร็ว ช่วยกันยิง เฮ้ย มา เด็กใหม่ จัดการ เอ้ย เฮ้ย ป้องกันได้ครับ แจ๋ว ไหนดูสิพลทหารรอหน้า เฮ้ย ไม่ใช่ แกเรต Fleet of Foot ครับ ไหนดูสิ เราจะมาดูทักษะกัน ขยายเกาะครับ มา เรามาดูพลกาเรตครับ อ๋อ Fleet เขามีทักษะติดตัวนั่นก็คือ Fleet of Foot ครับ ก็คือเขาจะเดินทางเร็วขึ้นครับ ผมจะให้เขาเป็นพลธนูแล้วกัน เพราะว่าพลธนูต้องมาไวนะครับ เพื่อที่จะได้ไปลุยนะครับ แบบ พลธนูเป็นพลที่ผมจะให้วิ่งบ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่า พลธนูจะไปหลอยตัวที่อยู่บนเรือก่อนครับ แล้วถ้ามันหลอยไม่ได้เนี่ยพลธนูจะถอยออกมา แล้วก็พอถอยออกมาเสร็จก็ให้พลทหารราบและพลหอกจัดการเนาะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Bad North ครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องไว้เท่านี้แล้วกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ต้องกด sub ถ้าเต็มใจก็กดผมไม่บังคับนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ <coughs> ไป